โดราเอมอนตอนต้นไม้อพาร์ตเมนต์
แข่งความอดทนของฝ่าเท้าครั้งที่หนึ่งเอาละนะ
ดีละตาฉันมั่ง
นี่แหละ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 
เอาอีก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 
เอาเลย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 อย่างนั้นอย่างนั้นดี
ถ้าจะเล่นเสียงดังนะออกไปเล่นที่หน้าบ้านนะ
งานพวกเรากลับก่อนนะ
ไปละ
เอากลับกันแล้วเหรอ
เอ้ย
อุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมถึงรกนักล่ะเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
ยังไงเดี๋ยวมันก็รกอยู่ดีแหละครับเพราะงั้นผมปล่อยไว้เงี้ยดีแล้วล่ะ
เก็บให้เรียบร้อยนะ
จะเก็บเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
โกรธแล้วนะ
เก็บ งำอร่อยอร่อยงำ
ใครที่ไหนเขานอนกินกันแบบนี้ฮะ
โอ้ยทำอะไรก็โดนบ่นไปทุกอย่างไปเล่นหน้าบ้านเถอะ
โนบิตะ ช่วยเอานี่ไปให้คุณโกโร่หน่อยสิลูก
คุณโกโร่เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันน่ะ
อ๋อ
เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้ก็เลยย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์แถวบ้านเราอะ
เอ๋ ขนมโอฮากิที่คุณน้าทำเองเหรอ ขอบใจมากนะ
ห้องรกน่าดูเลยนะฮะแต่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ
เออ พอดีเพื่อนมาที่ห้องเนี่ยเมื่อคืนก็เลยฮากันจนถึงเช้าเลยอ่ะ ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
อ้าวแถมนอนกินอีกต่างหาก
โอ้ยอย่าจุกจิกนักเลยอ่ะ
พักอยู่คนเดียวก็สบายใจดีเนาะ อ๋อจริงสิเราออกจากบ้านไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันเถอะ
จะ
<laughs> พูดอะไรออกมาน่ะ
ลูกเพิ่งอยู่ชั้นประถมเองนะ
ผมตัดสินใจแล้วล่ะครับ
เอ๊ะนี่เจ้าจริงๆเหรอ
อืม
เรื่องแบบนั้นใครจะยอมให้ทำกันเล่า
หัดใช้สามัญสำนึกบ้างสิ
อืมเออ เออ
โดนดุยับเลย
มันก็แหงอยู่แล้วละสิ
ฉันยังไม่ตัดใจหรอกนะนี่โดราเอมอน
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หาทางช่วยหน่อยไม่ได้หรือยังไงล่ะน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 ะ
เอ้ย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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนะ เอองั้นก็ลองใช้ไอ้นั่นดูแล้วกันนะ มันเป็นของเล่นสำหรับเด็กอะนะ ต้นไม้อพาร์ตเมนต์
ต้นไม้
ไม่เคยใช้มาก่อนเลยอะเดี๋ยวขออ่านคู่มือการใช้ก่อนนะ ขั้นแรกนำต้นกล้าลงดิน แล้วมันก็จะแตกยอดอ่อนทันที
ฮะ
รอให้มันโตอีก10 นาทีก็จะกลายเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างสมบูรณ์
ไม่อยากจะเชื่อเลย ฮะ
เดี๋ยวเอ้ยพุดพุดพุดเออ โอ้โอ้โอ้นี่ไงเริ่มโตแล้วเห็นไหม ครบ10 นาทีแล้ว
เนี่ยนะอพาร์ตเมนต์
เออเออเออใช่ ข้างในเป็นโพรงแฮะ อาจารย์ โอ้ยโอ้ยหล่นตุบมาเลยเฮ้ออะไรเนี่ยกว้างจังเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้โห
อ้า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ว้าว ยอดไปเลยยอดไปเล
ฮ่า
ย
ยังมีทางเข้าไปข้างในอีกนะเนี่ยเฮ้ยเจ้า ยู วูวูสไลเดอร์ลงไปเลย ฮ่า เขาบอกว่าส่วนลำต้นที่อยู่ใต้ดินจะกลายเป็นห้องพักหมดเลยละ
ดีละย้ายเลยละกัน พ่อครับแม่ครับผมย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับเพราะมันฟรี
เอ๊ะเดี๋ยวสิ
คงแค่ล้อเล่นน่ะอพาร์ตเมนต์ฟรีมีที่ไหนกัน
ว่าไปก็จริงเนอะ
เอาเลยขนมาเลยขนมา
อืม
ฮะ ฮึบ เอ๊บเอ๊บไอ้ลงไป
โอ้ยเข้าไม่ได้ฮะ
เอ๊บไม่เป็นไรหรอกนะเอ๊บเอ๊บนี่เอาใส่ไว้ในกระเป๋าของฉันก่อนนะ ฮ่าพอไปถึงห้องแล้วก็ค่อยเอาออกมาได้เลย
อ๋อจริงสิฉันว่าฉันชวนพวกชิซุกะมาอยู่ด้วยดีกว่ามาฮะ
อยู่คนเดียว
ที่อพาร์ตเมนต์เหรอ
แถมฟรีด้วย
อืมอืม
โอ้ยอดไปเลยเย่เย่
ว้าวสุด ยอดเลย
ฮะ ขนเครื่องใช้ส่วนตัวมาได้ตามสบายเลยนะ
ฮ่าเย้
บ้างนะอะฮะ
อ่าคืออ่ะ
เอาไว้ไว้โอ้ย
เฮ้ย เจ้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เย้
เย้
โอ้
คือติดคุกอ่ะ
โอ้แม่จ๋าโอ้กลัว อ้าวโอ้โห ว้าว
สุดยอด
ถูกใจสุดๆ
ห้องพักก็มีเพียบเลยนะ
ชอบห้องไหนก็เลือกเอาตามสบายเลย
งั้นฉันขอห้องนี้เลยละกัน
เอาถ้าอย่างนั้นฉันขอห้องข้างในแล้วกัน
ส่วนฉันห้องนี้เอง
ว้าว
ห้องแบบญี่ปุ่นนี่แหละเหมาะแก่การกินแป้งทอดคนเดียวงำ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 
อืมถ้าอยู่ที่นี่ทำอะไรก็ไม่โดนดุแล้วอืมอืม
ดีละจะร้อยสะใจไปเลย one two one two three
อยู่ที่นี่ก็ฝึกซ้อมได้อย่างสบายใจแล้ว
แม่เราได้ร้องเพลงได้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
วู้ อืมตรงนี้กว้างดีฮะฉันเป็นที่เล่นของพวกเราดีกว่า
เฮ้ย
ฮ่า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 
ว่า
ฮ่าฮ่า
มัน
โนบิตะ อ้าว โนบิตะ เอ๊ะ
ฮ่า
ไปไหนของเขานะ
ยา
ป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก
เย้ยะ
ยะ
<laughs>
เอาเลย
อะไรกันเนี่ยเสียงดังมาจากข้างใน โนบิตะทานข้าวได้แล้ว
ว้าว ฮะ เสียงแม่นี่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่แทนแล้วล่ะครับ
หืม ถ้ายังไม่เลิกเพ้อเจ้อนะแม่จะดุให้หนักเลยนะ
อืม
โอ้นี่
อืม
ฉันว่าตอนกลางคืนเรากลับบ้านกันดีกว่ามั้ง
ไม่ฉันก็ขี้บ่นซะด้วยดิ
เอองั้นก็กลับดีกว่าเนอะ
อืม
เอ้า
ไว้มาใหม่
เออ
เออ
ไปด้วย
ฉันก็ด้วยไปก่อนแล้วนะ
อ้าวแล้วโนบิตะล่ะจะเอายังไงเหรอ
ยังไงก็ไม่กลับหรอก
อ่ะแต่ว่า
ก็ฉันตัดสินใจแล้วนี่นะว่าจะอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียว
ฮะอ๋อเหรอเอออืมอืมเอาเออ
การอยู่คนเดียวนี่มันดีสุดๆไปเลย หืม แต่ชักจะเบื่อซะแล้วสิ อ้าอ้า อ้า อ้า เออ อืม อืม ไม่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 ยังไงฉันก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้เลยกับอีกแค่รอยเปื้อนที่กำแพง อุ้ยแต่ท้องร้อง <laughs> ห้องโดราเอมอนเหมือนจะมีแป้งทอดอยู่มั้ง อึ๊บ อ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ เนี่ยอ้าวห้องนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ห้องไหนกันนะ ยอมกลับบ้านดีกว่าแฮะ มาถูกทางหรือเปล่านะเนี่ย โอ้ย นี่มันที่ไหนกันนะ ไม่รู้แล้วว่าจะไปทางไหนดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
อืมกลิ่นหอมจังอ้าวโนบิตะล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เอ
เออเออ
อ
เอออืม
เออ
ไม่ไหวแล้วล่ะไม่รู้ว่าไหนข้างบนไหนข้างล่าง เราต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ กลิ่นนี้มัน ไม่ผิดแน่ๆกลิ่นนี้มัน กลิ่นแกงกะหรี่ของแม่นี่นะ อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ
เหรอ
โนบิตะ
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 ทางเชื่อมต่อห้องครัวนี่เอง
หิวสดเลยดิหิวเนี่ย
ขอเติมอีกครับแม่
ยังจะทานต่ออีกเหรอเนี่ย
บ้านเราเนี่ยดีที่สุดเลยอะเนาะ
อืมเพิ่งรู้เหรอ เออจริงๆเลยนะ
อ่ะไปอพาร์ตเมนต์กันเถอะ
อ้าวอ้าวเอ๊ยไม่ได้เข็ดเลยสักกระติดเดียว
อ้าว ดินกลบหมดเลย
แย่แล้วล่ะโนบิตะโนบิตะ เฮ้ยเฮ้ยในนี้บอกว่าหลังผ่านไปหนึ่งคืนต้นไม้อพาร์ตเมนต์จะสลายกลายเป็นดิน
เหรอ
ก็
เอาทีวีของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย เอาขุด เดี๋ยวกำลังขุดอยู่เฮ้ย
แล้วก็เอาเปียโนฉันคืนมาด้วย
ชุดคาราโอเกะฉันด้วยชุดใหญ่นะนะ
โอ้ยกลัวกันจังเลย